ครับผม จากตะกี้ก็เอามารังหนึ่งเนาะนี่ก็จะเป็นรังที่สอง
อันนี้ปีเกี้ย
มา
เกี้ยงอันนี้
อันนี้ใหญ่กว่าไหนขอดูหน่อยครับ
ดูอันนี้ปลาดักน้องเกิดบ่อย
โอ้นี่อันนี้เล็ก
ดักเที่ย
ก็ถือว่าเยอะนะ
น้องเกิดบ่อย
เกิดแก่
เกิดกูนี่เอง เกิดกู นี่เองอะไรดักทำไม
แพ้เด้
แดง
เอ๊ะก่อนไหน
ก่อนนะ
ก็ยังไม่มีน้ำเลย โต๊ะ
ก่อนไหนไปดับดิ
อ๋อลูก
ยังไม่มีน้ำเลยนะ
เอาเลยเอาพอเลย
เอาก็เอาครับ
เอาไว้ทำไม
โอ้มีน้ำเหมือนกัน
ต้องมีแหละคนเพชรมันมีหมดแหละ
อะไรดักดา เอ้าที่มากลองดักต่อยวะ เดี๋ยวอะไรขี้ในมือเนี่ย
นั่นไงตัวอะไรนั่นน่ะ นั่นน่ะน่ะ
อ๋อไอเรียกผีเสื้ออะไรวะผีเสื้อหัวกะโหลก
ใช่
มันรอกินน้ำ
ผีเสื้อหัวกะโหลกครับ นี่อยู่ข้างบนผึ้งเลย
ที่มันชอบกินน้ำ
ตัวร้ายตัวร้ายมารอกินน้ำผึ้ง
อะไรขี้ใส่มือ คือนะ
อยู่กาบรถเลยนะ
ว่าอยู่ ตรงนี้กินได้นู้ คอยท่า
ลองพันนี่
โอ้ตอนมึงกินน้ำเต็มได้
นั่นแหละอามุมบอกครึ่งยังไงอยู่
เออ
ไปพนมติ๊กติ๊กก็ จะนู่นนะ
อะไรดัก
ด้วย
ไอ้อะไรดักด่า
เนี่ยขนาด
แจ๋วครับพี่น้องแจ๋ว
อ๋อนักที่เขา ให้มาไหน
อย่าเลี้ยว
ธรรมดาลักลังอ่ะนายโยมโลก
ลองดักเนี่ยเราดักดัก
อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับพี่น้องอันตรายครับ นี่เป็นการ ความสามารถเฉพาะตัวครับ โอ้โหเยอะมาก ไหนวางคู่กันหน่อย เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปหน่อยสิแคปชั่น
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ยก
ยกขึ้นรถ
เอามานี่มานี่ยกมานี่ยกมานี่ให้
เอาลุงยก
ถือลุงถือสองอันนี้ เทียบหน่อยสองข้างสองข้างอย่าให้หล่นเด้อ แก้ว เดี๋ยวนะ